สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาบอกข่าวดีนะครับผม ข่าวดีก็คือ ผมไปเกณฑ์ทหารมานะครับผมวันนี้เป็นวันที่2เมษายนนะครับผมปี2568ก็ <sighs> มันยากที่จะพูดนะครับทุกคนเพราะว่า ความฝันของผมก็คืออยากเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ แต่ <coughs> มันจบแล้วครับทุกคน มันไม่ได้จบหรอกแต่ว่ามันกำลังไปได้ดีใช่ไหมทุกคน มันกำลังมีฐานแฟนคลับอยู่อีกนิดนึง แต่วันนี้โชคชะตาเรา มันยังไม่พอนะครับผม ดวงเราไม่ดีต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม ไปเกณฑ์ทหารมานะครับผมก็ตามที่ผมได้แจ้งในโพสต์เลยนะครับผม ผมบอกว่าผมนั่นแหละทุกคนนะผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับผม ก็ตอนนี้ใครบอกว่าแบบอยากเห็นหน้าผมอะไรเงี้ยเนี่ยผมเปิดหน้าแล้วหน้าประมาณนี้แหละหน้าไม่ได้หล่อขนาดนั้นนะครับผม แต่นั่นแหละทุกคนนะ คือผมก็อยากทำ YouTube นะเว้ยทุกคนตอนนี้ชั่วโมงการดูมีประมาณ 1,000 ชั่วโมงแล้วทุกคนเหลืออีก 3,000 ชั่วโมงถึงจะครบถึงจะสร้างรายได้ได้ทุกคนนะแต่มันบังเอิญมันได้อันนั้นมันก็ยากที่จะพูดนะครับผมเศร้าเลยอะคือต้องคืออันแรกเลยนะครับผมต้องขอบคุณคุณภูคุณดีนคุณนิแลกนะครับผมแล้วก็คุณเลเชอร์ใครก็ตามนะที่เข้ามาดูไลฟ์สดผมนะครับผมที่ดูผมทุกวันดูผมไลฟ์สดทุกคืนอะไรอย่างนี้นะครับผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมแต่ <laughs> เราคงไม่ได้เจอกันอีก2 ปีนะครับผมเนาะมันใจหายนะทุกคนเนาะมันใจหายมากเลยผมไม่รู้ว่าผมจะกลับมาอีกไหมเพราะว่ามาอีกทีผมอาจจะแบบไม่ได้ชอบในการ stream แล้วนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอนาคตอ่ะผมก็ไม่อยากคิดอนาคตหรอกแต่มันดันคิดไงเพราะว่าเราดันติดแล้วไงทุกคนนะเฮ้ยมันยากที่จะพูดครับผมแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอแจ้งประมาณนี้นะครับผมไปก่อนทุกคนเดี๋ยวเจอกันไว้เจอกันนะครับผมร้อนกว่า